ขายกันแล้วนะครับ อยู่ตลาดสดพัฒนาการ หกสิบแปด นะครับ ร้านหนูแดงโภชนาครับ อาหารตามสั่งนะครับ เตรียมของอยู่นะครับ ขอเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเลยนะครับ นี่เราขายกันตั้งแต่บ่ายสามโมงนะครับ ถึงสามทุ่มนะครับ หยุดวันพุธหนึ่งวันนะครับ อืม ครับมาได้เลย อ่ะสวัสดีหน่อยค่ะ แม่ครัวจ๋าสวัสดีค่ะเนี่ย มาเลยนะครับ เปิดกันแล้ว เปิดกันแล้ว นี่นะครับ นี่เตรียมของนะครับ แดดแรงมากแล้วนะครับ กรุงเทพสงสัย ต่อไปนี้ก็จะร้อนตับแตกกันแล้วนะครับ หนาวประมาณเดือนหนึ่งกว่าๆนะครับ นี่เข้าสู่เดือนมกราแล้วก็ร้อนแล้วครับ ตอนนี้ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับอวยพรให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะครับ อืม ก็มาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม ร้านหนูแดงโภชนา อาหารตามสั่งนะครับ อยู่ตลาดสดพัฒนาการนะครับ เปิดขายทุกวันนะครับ หยุดวันพุธวันเดียวขายตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นนะครับ ถึงนอนแล้วครับสามทุ่มนะครับ ของทุกวันนะครับ อืม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมนี่ร้านหนูแดงโภชนาครับ อยู่ตลาดสดพัฒนาการ เปิดแล้วนะครับ ตลาดสดพัฒนาการซอย พัฒนาการหกสิบแปดนะครับนี่นะครับ มาได้เลยนะครับนี่ร้านเปิดแล้วนะครับกำลังเตรียมของอยู่ อ่ะลาสวัสดีนะจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนี่ยเปิดแล้วนะครับ นี่เตรียมของอยู่นะครับ นี่ร้านเรา อยู่ตลาดสดพัฒนาการซอยแปดนะครับเตรียมจัดร้านนะครับ จัดของอยู่นะครับผม เปิดทุกวัน ตั้งแต่บ่ายสามยันสามทุ่มนะครับ หยุดวันพุธวันเดียวนะครับ ขายอาหารตามสั่ง